สัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเม หิสกาเร อิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ วันตาภะคะวะตา ธัมโม พระ ธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้วอิเม หิสกาเร อิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ วันตา อภิวาท อัญญลีแล้วพอนั่งก็เปี้ยเป็นไม่กราบไม่ถวยนี่ เพราะว่าเราต้องนั่งคุกเข่าก่อน สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอิเม หิสกาเร อิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ วันตา